สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนขอมีความสุขเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของกับผมดวงจันทร์ตะวันทอง <laughs> คลิปนี้ก็เบื้อง background หลังคือสิแปลกนะครับ <laughs> เป็นรูปเป็นเป็นอ่า background ข้างหลังบ่คือสุมือสุมือจะมีอ่าเบื้องหลังเป็นอีกแบบหนึ่งคือฉากหลัง <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้าหัวข้อว่า เกจิอาจารย์ต้องฟังดวงจันทร์ตะวันทอง เกจิอาจารย์ดังทั้งหลายต้องฟังดวงจันทร์ตะวันทอง <laughs> แม่นบ่พี่น้องป้องไป โอ้ย ฟังเด้อพระสงฆ์เจ้าอริยสงฆ์หลายหมู่ แม่นสิอยู่ในลืบเขาหรือวัดว่าท้ายแม่น้ำคงทำอยู่หนใด ได้ยินเสียงนี้ใส่เข้ามา ยังยังเกิน ยังยังดนบ่ไปอยู่พี่น้องว่าท่านได้ปิดเอามือนี่วันพระนำวันวิสาขาบ่เหรอ <laughs> ผมก็นั่นเฮ้อ <laughs> ฮ้อนทำความสะอาดบ้านแล้ว <laughs> ถ้าเว้าเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้ามันเป็นแต่เว้ายากแท้ละ เกจิอาจารย์ดังต้องฟังดวงจันทร์ตะวันทองเว้าง่ายๆถ้าเว้าเลี้ยงผู้แสผู้สาวไปหันไปหนีไปบี้ไปโบ้ไปเบอร์มันก็เว้าง่ายแท้ <laughs> โอ้เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเลี้ยงพุทธพังธรรมเลี้ยงพระสงฆ์เลี้ยงศีลอย่างเว้ายากยาก ไม่ลำไปเรียนมาก็ยังว่า <laughs> พี่น้องป้องปลายเอ่ย พระขึ้นหัวคอจงลงแล้วพี่น้องป้องปลายนี่ว่าพระอริยสงฆ์ต้องฟังดวงจันทร์ตะวันทอง ในปัจจุบันนี่พระอริยสงฆ์ที่ในอีสานดังๆเนี่ยก็คงจะเป็นหลวงปู่แสงองค์หนึ่งนะเพิ่นกะเก้าสิบกว่าปีสิร้อยปีละ แล้วก็มีข่าวมีข่าวว่าเพิ่นไปจับนมจับว่า แต่ต้องร่างกายผู้หญิงในส่วนต่างๆนั่น เด้อครับกะ ข่าวข่าวเพิ่นนี่กะ ต่างก็ฮู้ว่าเก้าสิบกว่าปีนี่ท่านก็อาพาธเนาะหลวงปู่แสงเกจิอาจารย์ดังของภาคอีสานท่านก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ บัดนี้ บ่ว่าพี่น้อง ก่อนสิเว้าหลวงปู่แสง อ่าที่มีข่าวเรื่องต่างๆกำลัง ฮอตไปทั่วประเทศไทยเนี่ยสิเว้าในอดีตซะก่อน ผมรู้ว่าสมัยใดล่ะ <laughs> ย้อนหลังไป อันแบบว่า เคสแบบหลวงปู่แสงเนี่ย บ่แม่นแต่ หลวงปู่แสงเป็นผู้เริ่มต้นเป็นเป็นองค์แรกที่มีข่าวข่าวจนเกิดแบบนี้เลยองค์อื่นๆก็บ่ได้เกิดข่าวข่าวสื่อองค์อื่นๆในลักษณะ ในการ เป็นในการ สิเกิดข่าวแบบนี้องค์อื่นๆก็เคยเกิดขึ้น มาเบิ่งเลยพี่น้องนะผมสิบ่เว้าว่าสมัยใดล่ะ มันคือบ่รอดแล้วว่ามื้อนี้ออกมาทางพี่บ่รอด <laughs> ผมที่ว่าว่าสมัยใดพี่น้องป้องไปมันคือบ่รอว่าทายทั้งปีมันมาทายทั้งพุ่นมันคือมันคือเบิ่งได้อยู่ตายได้มันคือเต่านะ มันจะได้เมียเขาอีว่าแบบนี้ฮะ โอ้ยทายทั้งนี้บ่เอาแล้วทายแต่กิมนี่ก็พอแล้ว มันเท่าพวกไปไทยนี่แม่ เฮ้ยบ่ไทยอันทั้งพุ่นแต่งไหนก็บ่รอบ่นี่แต่งไหนก็โอ้ยคือเท่าคือเก่าอย่างมึงมันเท่าแล้วเนาะ เหตุการณ์ในลักษณะหลวงปู่แสงเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์เตือนใจด้วยขอให้เป็นรูปสุดท้ายของพระเกจิอาจารย์ดังของเมืองไทย ผมสิย่นย่อเรียงไปสมัยหลวงปู่ผาง หลวงปู่ผางช่วงนั้นผมเป็นเณรหน่อย เอาจากผมเป็นเณรหน่อยผมเป็นเณรหน่อยครับบวชอยู่วัดสิริมงคล อ่าบวชอยู่วัดสิริมงคลช่วงนั้นบ้านหนองหว่าตำบลหัวบาอำเภอปีปฐมจังหวัดมหาสารคาม เออ หลวงปู่ผางนี่เพิ่นเคย จากขอนแก่นเนี่ยเพิ่นเคยมาสารคามนี่มาวัดหนึ่งแถวแถวบ้านโคกงโคกไข่นะ บอกกันกะนิมนต์มาสมัยนั้นมนต์หน่อยที่พระนี่นิมนต์มาก็เป็นหมื่นวันนี้แล้วดังครับช่วงนั้นหลวงปู่ผาง แล้วก็ นิมนต์มาแล้วเป็นงาน วัดเป็นงานคือกันวัดอ่าอ่าเป็นงาน อ่าอ่า วัดเป็นงานประจำปีเพื่อที่หาทุนจัดส่งจัดสั่งอย่างในวัดผมจำไม่ได้ผมเป็นเณรหน่อย ว่ามันโดนสำเร็จแต่ผมเป็นเณรหน่อยนะมันต้องสี่สิบปีขึ้น ห้าสิบปีขึ้นหมดละเออห้าสิบปีขึ้นหมดละสี่สิบผมนี่บวชตั้งหน่อยเด้ เออสี่สิบห้าสิบปีขึ้นหมดละเรื่องนี้ได้ หลวงปู่ผางเนี่ยเลี้ยงกระดังกับวัดสิมาเนี่ยแหละเพราะว่าแต่ท่านอันอันอันนิมนต์ไปวัดไหนล่ะคนที่มาทำบุญหลายวัด บ้านโคกไข่เนี่ยก็ที่จัดงานประจำปีจำได้ว่ามี รถถังมีเมียงูพวกละสมัยก่อน ได้จกได้กำได้กอดไปนะกอดเมื่อไรได้จกได้เมียงู พูดนะครับ ผมเป็นเณรน้อยสมัยนั้น ก็เว้ากันว่าสิอยู่คืนหนึ่งเศร้าเพิ่นก็สิ ไปนิมนต์บ้านอื่นกลับบ้านนี้ก็ดึงเรากับเมียจนนั้นแล้วบ่เฒ่าไปไหนหลวงปู่ผางหรือก็เฒ่าเตือนพนนะผมก็ตามมันอยู่บ่ได้เนาะเอานั่นเว้ากันวันนี้ก็ดึงคนมาทำบุญหลายดึงจนหลวงปู่ผางสิเป็นลม อ่าขาฉันเพนอีกมื้อนึงจริงๆกำหนดนิมนต์เพิ่นแค่คืนเดียวให้เพิ่นมานั่งอยู่ในงานคนไปทำบุญช่วงมีงาน มื้อเช้ายังลากเพิ่นนี่ นี่นี่ก็คือพวก พวกโยมหรือว่าพระอุปถากทั้งหลายที่หาเงินหาปัจจัยเขายามเนี่ยมันบ่มีแต่ครั้งนี้เนี่ย อ่านี่ ที่ไปโทษหลวงปู่ผางเมื่อไหร่ท่านก็มีเมตตาธรรมสูง มาเนี่ยเอ้าโยมไม่อยู่ก็อยู่พระอุปถากที่รอบกายว่าเอ้าอยู่ก็อยู่เนาะเห็นไหมครับ มันบ่แม่นตั้งแต่มีตั้งแต่เอ่อเอ่อเอ่อครั้งนี้เด้ นี่นี่เหตุหนึ่ง นี่เห็นกับหูกับตาผมเป็นเน้นหน่อย เด้อพี่น้องป้องไปผมเป็นเณรหน่อยในสมัยนั้นอืม เป็นเป็นเณรหน่อยนี่คือครั้งนั้นก็บ่มีเรื่องมีราว มาครั้งที่สองผมไม่เห็นกับตาหรอก อ่ามาครั้งที่สองผมไม่เห็นกับตาก็คือหลวงปู่คูณ ก็ถือลูกศิษย์ลูกหานี่บ่ต้องมาเถียงผมมึงได้ได้เถียงนะมามาเถียง อันนี้มีเอกสารแต่บ่ได้มีเอกสารมีคลิปมีหยังแต่ว่าบ่ได้อยู่ใน ใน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 เหตุการณ์แท้หลวงปู่คูณก็มีข่าวมีข่าวว่าเราเฒ่าไปนั่นก็ยังเอาเรามาออกงานเอาเราไปนิมนต์ก็คือพระรอบข้างที่ย้อมรอบข้างหรือลูกศิษย์ลูกหาที่หาจินเหรียญที่อย่างนั้นเรานี่แหละ ทั้งที่หลวงปู่คูณนี่ก็มีน้ำใจมีจิตใจที่ฮักศาสนาพุทธศาสนาศาสนิกชนอยากสร้างอันสร้างนี่จนมาจวบวละสังขาร ที่พี่โทษหลวงปู่คูณไว้ช่วงนั้นก็ดังจนมีข่าวกระแสกระสายออกมาหลายเนี่ย นะแต่เราไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์หลวงปู่คูณก็เกือบเป็นหลวงปู่คูณก็เกือบเกือบเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าที่เถียงกูบักใดอีใดสิทธิ์ท่านก็ได้ นะ ที่จริงถ้าอยู่ในเก้าสิบปานนั้นปานนั้นน่าจะให้เพิ่นอยู่ในที่หมอหมอสมนี่ที่ดวงจันทร์ตะวันทอง ข้างหนึ่งดวงจันทร์ตะวันทองเป็นเน้นหน่อยอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์นั้นเลย หลวงปู่ผาง เออแต่สมัยเป็นเณรบ่ต้องถามมาจักปีแล้วก็บ่ต้องมาถามมาอยู่ดวงจันทร์นะแต่ที่บอกหมอปลาบ่นเกิดมั้งบักหมอ <laughs> บักคุณหมอปลานั่น <laughs> เออหมอปลานั่นเกิดยัง <laughs> อาจจะเกิดแล้วนะเออเอา <laughs> หนุ่มอยู่นะดวงจันทร์บ่นั่นน่ะเฒ่าบันเดาดีอยู่ นี่เหตุการณ์หลวงปู่คุณนี่ก็มีข่าวเลยดิ แต่ เหตุการณ์หลวงปู่ผังผมเป็นเน้นหน่อย <laughs> มานี่ย้อนเข้ามาถึงเรื่อง หลวงปู่แสง เกจิอาจารย์ดังของอีสานอีกองค์หนึ่งนี่ <laughs> ที่จริงหมอปลาหรือทีมงานต่างๆก็มีจิตใจดีอยู่ดอกหมอปลานี่แค่หมอปลาดิ ดวงจันทร์นี่จักกี้หมอตำแหน่งหมอน่ะ หมอผีก็เป็นหมอดูก็เป็น เออหมอลำก็เป็นนี่ดวงจันทร์นี่ <laughs> หมอดูหมอผีหมอลำหมอสู่ขวัญดวงจันทร์ซี่หมอหมอปลาแค่หมอเดียวเท่านี้ตำแหน่งเงินผู้ขี่ดากแดงยังมาแค่ว่ามีเงินแล้วก็จ้าง ซื้อผู้ติดตามให้หลายซื้อนี่ ถ้าคำว่าหมอนี่กูนี่ซี่หมอคนนี้ หมอปลาแค่หมอเดียวตอนนี้ดวงจันทร์นี่หมอลำ <laughs> หมอดู หมอผีหมอสู้ขวัญสู้ขวัญสมัยก่อนดวงจันทร์ก็สู้ขวัญสู้ภาคอีสานสู้ยังก็ได้ มันโม่เนี่ยเออสู้ภาคอีสานสู้แต่ทั้งภาคกลางแบบเออ พอนัก น ท้อง เก้าเดือนแม่เคลื่อน ลำบาก แม้นจะยากท้องปวดกระสันสาย แม้ ทรมานเจียบจนใจ จะตาย แต่ภายในยังยึดมั่นลูกน้อย เดือนที่เก้าพอหนัก เอ้ยแม่ปวดท้อง กระชัน นั้นไม้มันกำหนด คุณมันเป็นหมอนี่นี่ของแท้ เออเป็นหมอสู้คนเสียงดีระดับต้นต้นของเมืองไทยหูขี่ดากแดงมาตากระดวงจันทร์ <laughs> ในภาคอีสานนี่กัน ควันอยู่ใส่ ขวัญเจ้าบ่าวถ้าไปอยู่ในซ่องซ่องน้อยซ่องใหญ่ซ่องภาคใต้ซ่องภาคตะวันออกซ่องภาคกลาง ซ่องใดก็ตามในกลับมาดู เจ้าสาวรออยู่ ขวัญเจ้าอยู่ในซ่องเบอร์ใดหมอนวดใด <laughs> มันก็ที่จ้างมาเนาะป่ะท่าน <laughs> เสียงก็ไม่ต้องห่วง เอิ้นหมอเอิ้นขวัญเจ้าบ่าวนี่ที่เคยไปอยู่ในซ่อง <laughs> อาบอบนวลมาหาเจ้าสาวผมละเอียดนั่น <laughs> นี่นี่ความละเอียดของลุงจันทร์หมอสู้ขวัญภาคอีสานเนื่นๆเว้ยเอิ้นอยู่ในพ้นอยู่ในป่าเขาว่าไปในพ้นในป่าหรอกหมอสู้ขวัญผู้ขี่ละแดงกันก็เล่นซื้อหรือว่า <laughs> มันต้องฉลาดหมอเอ้ยขวัญขวัญเจ้าบ่าวไปหัวดุดหัวเดากินเหล้าอยู่ใส่ ลุ่มนอนฟื้นคืนเต้าให้เต้ามาไปจีบสาวทั้งพุ่นใต้เหนือให้ขึ้นด่วนเจ้าสาวชวนสิเข้าห้องแล้วเด้อขวัญเอ้ยพุ่นเอิ้นให้เป็น มันเอาอ่านภาษาเก่าๆเขียนมาเป็นหมอสู้ขวัญเสมอนี่ถ้ามันบ่ไปเป็นก็จ้างดวงจันทร์เขียนเจ้มันบ่จะกี่บาทพาด เออไปสู่ขวัญแต่ละเทียนได้หมื่นได้ห้าพันได้แปดพันมาจ้างดวงจันทร์เขียนน่ะเอาบักเหงากระดาษสามกระดาษเผาพันสองพันเองปอบลากมึงจะติขี้ที่ลายลมสร้างเสียดายเกลือมันก็มีแต่ก่อนเก่าๆว่าเป็นตาฟาง ส่วนน่ะนะจะเป็นหมอสู้ขวัญน่ะนะเอาภาคอีสาน เออแน่มาจ้างดวงจันทร์เขียนเนี่ยเบอร์โทรศูนย์แปดสามสี่เก้าหนึ่งสองสี่หก สู้จะได้เอิ้นขวัญมวลมวลเอาแบบตลกเอาแบบแฝงธรรมะธรรมโมก็ได้อันนี้แบบไหนสู้สันเท่าหัวงอกหรือแบบนม ว้ายมีแต่คำเก่าๆเออ เออขวัญอยู่พุ่นปิดประตูโอ้ย ควาย แม่มจะน้องลมสร้างเสียดายเกียร์มาซื้อนะเจ๊ ปอบทางมึงเอาปากกระดาษเผาเสียอื่นเนี่ยเนี่ย <laughs> นี่นี่คือดวงจันทร์ซี่หมอหมอปลาแค่หมอเดียวหมอผีนั่นแหละพี่น้องป้องไป <laughs> นะ มันลึกมันละเอียด เรียกขวัญต้องไปเรียกว่าไหเราอยู่ใส่ต้องลืมขวดเรายี่ห้อหยังต้องลืมเราขวดนี้ยี่ห้อหยังเจ้าบ่าวจงลืมเนื้อกลับมาเลยขวัญเอ้ยขันไปเจ้าไปหมู่อยู่ในส้นเต้าดองกระบองเพชรมองใดกลับคืนมาอยู่ คุณน่ะ <laughs> ให้กลับมาหาเต้าอยู่บ้านเจ้าสาวล้อแล้วว่าไปมันตัวสันตัว <laughs> อ่า นี่แหละเพราะว่าที่เป็นหมอสู้ขวัญเสียงลงจากระดับเทพคุณเออมาหาจินซื่อขี้ข้าน <laughs> เป็นนักแต่งเพลงนี่ <laughs> เออแล้วก็ปั้นนักร้องฉะนั้นที่ว่าโอ้ยอาจารย์ดวงจันทร์เป็นหมอสู้ขวัญเว้ยมีผู้ใดมาสู่ดวงจันทร์ดอกในสู่ลูกฟ้า <laughs> นอกจากความรวยความจนกับจนก็มูจ่อยประเภทนักเขียนระดับประเทศนี่ <laughs> จนก็มูจนจนว่ามีทิฏฐิคุณเออ <laughs> จนจนว่ามีทิฏฐิคนหำน้อยมันต่อท่อพี่หำน้อย <laughs> ตัวนี้ <laughs> เอาละเขามาเลี้ยงล้าหลวงปู่แสงครับ ฉะนั้นหลวงปู่แสงแล้วเก้าสิบกว่าพรรษาเนี่ย ประสบการณ์ผมเป็นเน้นผมหูเลยพระดังๆหลายองค์ที่ผมเนี่ยอยู่กรุงเทพกับกะหู กระถือพระอุปถากพระท่านนิมนต์มนไปมันนี่แม่นะท่านเป็นอัลไซเมอร์ท่านลวงไปกับบ่หามเนี่ยหลวงปู่แสงเช่นกัน นะ นี่คือกัน มันนี่คือยังคณะหมอปลาพวกต่างๆนี่ไปหาท่านแทนว่าติดใช้วิธีการนุ่มนวล <laughs> พวกหมอปลาพวกต่างๆไปเนี่ยอ้าว ไปในลักษณะพวกกันอันแม่เล่าแมงดามันภาษาเว่าเขาอะ <laughs> สิไปเฮ็ดสิไปท้าทายหรือสิไปทดสอบไปหาหลักฐานเอกสารคือยังไปหาในซองอันนั้นเป็นวัด คือเจตนารมณ์ของหมอปลาของต่างๆไอ้ทีมเนี่ยเจตนารมณ์ดีจะไปตรวจสอบพระแต่มันบ่ถูกต้อง เออมันมันใส่กระบวนการในการที่สิไปไปตรวจสอบ มันบ่ถูกต้อง บอกหมอปลาเนี่ยคนอีสานเนี่ย คนอีสานทั่วประเทศไทยเนี่ยนะเออพื้นที่อีสานเนี่ยบ่ถือขอขอกินกันได้เด้ เออถ้าสิมาแบบนักเลงมาแบบเอากฎหมายมาเนี่ยหูว่าขนาดดวงจันทร์เรื่องกฎหมายยังหูก็หมอปลาเป็นล้านล้านเท่า <laughs> บ่ต้องที่เขาจบทนายอีหลีดอกนี่ขนาดกอไก่กอกาคือดวงจันทร์ยังหูกฎหมายเกือบทีมสูบละล้านเท่าบ่จากหมู่โฆษณาคือยาสีฟันซื่อๆฉะนั้นมันต้องตะมุตะมิไป ต้องสืบซะก่อนว่าเป็นหยังต้องสืบซะก่อนว่าหลวงปู่แสงเนี่ยพระเกจิอาจารย์ดังในภาคอีสานเก้าสิบกว่าปีเป็นหยังท่านถึงสอบกับนมสอบกำมังหันมองนี่เก้าสิบกว่าปีมันสาเหตุยังต้องหาสาเหตุนำ มันสิว่ามีคนโด่งดังแล้วกูบ่สนใจสาเหตุกูได้ข้อมูลมายอมแยมแยมกูแล้วนะ อ่านี่เป็นอะไรผลกระทบกลับมาน่ะ หมอปลาดังต่อไปก็จะมีคนหักคนอย่างนี้ป่ะนี่ ความดีที่สร้างมานี่หมอปลานี่ติดตมเลยติดลบเลยงานนี่แม่นว่าคนที่มีคนก็ไปชมหมอปลาบอกเกน่ะคือจ้างเขาเท่าไรซื้อเท่าไรเป็นล้าน <laughs> เนี่ยนี่ว่าบักหำ เออบักหำบอกหมอปลาผมเอิ้นบักหำเนี่ยคือที่รุ่นลูกรุ่นพูดละเนาะรุ่นน้องกับน้องลารุ่นลูกลูกลูกคนใหญ่บัง <laughs> นั่นแหละมันต้องมันต้องมีสติมันต้องมีปัญญาเนี่ย มันนี่เนี่ยแหละหมอปลาต้องต้องระมัดระวังต่อไปในการกระทำแบบหมอปลาผมก็ชมชื่นอยู่แต่ว่าต้องใส่ความนุ่มนวลใส่อีหยังให้มันเป็น อ่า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 จิตจะใส่สติปัญญาให้มันนุ่มนวลขึ้นนี่ มันพะโวพะเวไปนี่เขานับถือหลวงปู่แสงเขานับถือทั่วทั่วประเทศไทยคนนี้เออฉะนั้นหมอปลาเองกับผู้หักผู้สังก็มีมาเจอแบบนี้มันกับมวยมันแมงเห็นป่ะมีแต่ภาพลบไปใส่น่ะ มานี่ฝากผมสิฝากถึงพระที่อุปถากหมออัน หลวงปู่แสงคือกัน บ้านนี้อย่างผมจะบ่เอ่ยสื่อ ในเมื่อหลวงปู่เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์เก้าสิบกว่าจนจะมรณภาพเมื่อนี้ก็ได้คนเก้าสิบปีกว่าเนี่ย อ่า ว่า แม่นนอนหลับก็ตายได้นี่นั่งก็ตายได้เออตายได้ทุกบาทยางแต่เก้าสิบ สี่ร้อยนั่นนะ <laughs> เออนะเด้ อัลไซเมอร์คนต้องหัวผู้เฒ่าเนี่ยผมนี่บ่ทันเฒ่าปานนั้นผมก็เคยมีประสบการณ์เห็นผู้เฒ่าจนมีหมอลำก่อนมาผู้เฒ่าเขาเล่นทีอยู่ของไว้พวกนี้เป็นอัลไซเมอร์ ฉะนั้นมันต้องโทษถ้าที่สืบสำนักคงสำนักพุทธเนี่ยต้องสืบว่าพระอุปถากวัดที่อยู่จังหวัดไหนที่มีผมถึงบ่เอ่ยสื่อต้องตรวจสอบพวกนั้นแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาพระเกจิอาจารย์เนี่ยจังหลวงปู่แสงเนี่ยสอบตามใจเพื่อจะได้เหรียญท่านมาทำรุ่นนั่นรุ่นนี้รุ่นนี้พวกหาแดกกับพระนี่สำนักพุทธต้องตรวจสอบต้องมีระเบียบต้องมีกฎต่อไปนี่สิไปเฮ็ดเหรียญหยังเหรียญหยังของพระเกจิอาจารย์ใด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  ผมมาต้องไปขออนุญาตสำนักพุทธซะก่อน เนี่ย จังสันมันก็จะเป็นแบบนี้นะหาจริงก็พระเกจิอาจารย์จนพระดันตีดีจนพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือหลวงปู่แสงเนี่ยเป็นที่สักการะบูชาคนทั่วประเทศไทยนะต้องมาด่างพร้อยเพราะปัจจัยในการไปสร้างวัดมหานศาลนี่ก็เห็นอยู่ว่าจะไปสร้างแต่น่าจะ ยกท่านขึ้นสูงกว่านี่ต้องห้ามต้องปรามหลวงปู่ก็นี่ในเมื่อหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์ล่ะคนศรัทธาแล้วมันก็สิบ่อึดดอกทรัพย์สินในการที่ไปสร้างแต่ไส้หลวงถ้าเอาหลวงปู่ไปลักษณะไปหานิหาปัจจัยต่างๆอ่ะนะ ถ้าแบบนี้มันเสียที่มัน เป็นไงมันเสีย มันมันเสียแต่อันพระพุทธามาเสียหลวงปู่ส่วนหลวงปู่สิเคลียร์ได้โดยพฤตินัยโดย อ่าอ่า ทั้งภาคทฤษฎีบนภาคทฤษฎีโดยกฎของกรรมมันก็ต้องใช้เวลาเป็นมือเป็นชั่วโมงเห็นป่ะ <laughs> นี่แหละพระอุปถากเนี่ยเห็นหลวงปู่ยังต้องห้ามสิหลวงปู่มันห้ามไม่ยากนะอยู่นำกันเพิ่นเป็นใส่มือตึงมือก็ได้แล้วก็บอกโยมอย่าให้เขาไปใกล้ เออ สวดน้ำมงน้ำมนต์ก็ได้จังเสียมันได้กันเหมือนได้เป็นหลวงพ่อเราเป็นอันใส่มือแล้ว อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าพระอุปถากเนี่ยเป็นพระหรือเป็นแพะเนี่ยอยู่ในรูปภาพเนี่ย ก็เห็นท่านจับเห็นท่านเฮ็ดอยู่เนี่ย เออท่านเลยว่าผมกล้าการันตีล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยขนาดผมอยู่ซ้ำนี่เนี่ย เรื่องเพศเนี่ย ก็ต้องมีคนมักอีหลีต้องนั่นซะก่อน มันถึงจะมีนั่นถ้าเก้าสิบก็ปีสี่ร้อยนะค่อยบ่แข็งครับ <laughs> เงี้ยวเนี่ยก็สิ มันถ้าเงี้ยวนี่ขนาดว่าคนเก้าสิบสี่ร้อยเนี่ยแม่นเงี้ยวเนี่ยก็บ่พ้นหัวตีนโพเจ้าของ หมอปลาเนี่ยกับทีมงานต้องเอาเลียง มูนี่ไปคิดคักๆว่ามันว่าดังแล้วอยากให้มันดังขึ้นมันพังที่บัดนี้ บัดนี้ก็ คิดนี่ก็สิบ่เว้าหลายครับก็เที่ยวสั้นๆประมาณนี้แหละ อ่า บ่ว่าที่เป็นพระเกจิอาจารย์จังหวัดใดจังหวัดใดก็ตามต่อไปนี่สำนักพุทธ หรือเกี่ยวกับศาสนานี่โอ้โหแม้จะสำนักขึ้นไปสำนักใดสำนักใดเนี่ยต้องตรวจสอบเนี่ย พระเกจิอาจารย์แต่ผมบอกมาแล้วมันบ่แม่นหลวงปู่แสงนี่เป็นรูปแรกเนี่ย ตั้งแต่หลวงปู่ผางมาแล้วผมเป็นเณรหน่อย จนแล้วสิเป็นล้ม ค่าอาหารเพียนที่จริงนิมนต์มานี่คือคืนเดียวในคืนมืองานจัดงานนั่นเสื้อตื่นเช้าท่านก็ต้องรับจิตนิมนต์ทางอื่นหรือกับ ปัญจาขอนแก่นผมเป็นเณรหน่อยอันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ น้ำมันโกไง อ่าให้เหตุการณ์พุ่น มาถึงหลวงปู่คูณอีกหลวงปู่คูณนี่ทำไมนะบ่ มีข้าวกระหืมกระโหมขึ้นอีกหรือท่านว่าพลาดจนไปเข้าโรงพยาบาลก็สิอาศัยสังขารล่างแล้วนี่หากินนี่ยังบ่พอนี่หลวงปู่คูณมรณภาพแล้วที่ขนศพไปขอนแก่นบริจาคท่านบริจาคเพราะย่านลูกศิษย์ลูกหา ญาติศิลาสังขารท่านอีกเนี่ยพวกที่หากินกับพระเกจิอาจารย์เพราะมันตะพระตะแพะที่อยู่ใกล้อุปถากของพระเกจิอาจารย์นี่ญาติโยมที่ไปทำเหรียญรุ่นนั่นรุ่นนี่รุ่นเทวดาขี้คอรุ่นคงกระพันรุ่นเมตตาอ่ารุ่นค้าขายที่รุ่นมหาเสน่ห์รุ่นคงกระพันรุ่นโคตรพ่อโคตรแม่รุ่นหลายรุ่น นี่เตี้ยนพระเกจิอาจารย์ในเมืองไทยเสื่อมลงไปพวกปฐมาหาแดกนั่นเนี่ย ถ้าไปทำกิจจากลักษณะดีมันก็บ่ว่ากันคือจังหลวงปู่แสงใส่งานท่านเก้าสิบกว่าปีย่านแต่บ่ได้เงินปัจจัยใส่งานท่านหลายพวก ชื่อเสียงท่านเกือบเสื่อมเห็นบ่ นี่ยังมีความดีความศีลธรรมมโนธรรมมันหลายมันได้ซอยหลวงปู่ได้ขึ้นกลับมาคือเก่าต้องระมัดระวังสำนักพุทธหรือองค์กรใดก็ตามเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยต้องดูแลพระผู้เฒ่าพระเกจิอาจารย์ดังๆด้วยกัน ต้องตัดปัญหาตัดไฟตัดต้นลมอย่าให้มันเป็นคือกรณีหมอปลานี่ ไอ้พวกที่ที่ไปตรวจสอบพระตรวจสอบแพะตรวจสอบพระเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยเช่นหมอพวกทีมหมอปลาหมอขี่หมอดาทั้งหลายเนี่ย เออหมอผีน่ะจะมันเห็นแมงมิใส่ผีน่ะ มานั่งสมาธิกินโตกันว่าล่ะ ต้องใส่สติปัญญาต้องตรวจสอบข้อมูลให้มันชัดเจนกว่านี้สักคนเนี่ยอ่านี่แหละ นี่เกจิอาจารย์ต้องฟังดวงจันทร์ มันมีหลายเหตุการณ์มาแล้วแต่แต่ผมเจอก็เลยตัวเองคือหลวงปู่ผางผมเป็นเน้นหน่อย แล้วก็มาเข้าสะพัดเติบเกี่ยวกับหลวงปู่คูณกรณีแบบนี้เลยแหละ กรณีแบบเอาพระเกจิอาจารย์ออกไปหาเงินออกไปหาปัจจัยโดยที่บ่ทนุถนอมโดยที่บ่ดูแลร่างกายของพระเกจิอาจารย์โดยผู้ดูแลการกระทำของพระผู้เฒ่าที่มีอายุสี่ร้อยปีขาดจนเขาเอื้นว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้ว ซึ่งเวลาไปจับไปหยังแต่ต้องผู้หญิงมันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีผิดวินัยของสงฆ์อยู่แล้ว ผิดปาเกตตีผิดสังฆาทิเศษถ้าจับต้องมันเนี่ยผิดเสขียวัตรอยู่แล้ว โทษคักๆเนี่ยก็คือพระพี่เลี้ยงพระอุปถากกันนะกับลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ข้างกลางหลวงพ่อทำเหรียญนั่นขออนุญาตเหรียญนั่นเหรียญนี้ นี่ครับ นี่คือต้องเป็นบทเรียนกับเรื่องพระเกจิอาจารย์เรื่องศาสนา หลวงปู่แสงถือว่าถ้าพูดถึง จิตเจ้าวัดในเรื่องศาสนาในเรื่องประพฤติปฏิบัติของท่านนี่ถือว่าเป็นอริยอริยสงฆ์ อ่าเมื่อเฒ่ามา ร่างกายสังขารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อ่าตั้งอยู่ดับไปสติปัญญามันต้องขาด หลายๆคนหลายๆองค์ ก็ย่อมเป็นไปตามวาระสังขาร ในเมื่อมันถึงตรงนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับญาติโยมที่อุปถาก พระสงฆ์องค์เจ้าที่อุปถากหลวงปู่แสงต้องมีสติต้องมีปัญญา ต้อง มีความละอายมีความละอายต่อหิริโอตัปปะมีความละอายมีความกดความละโมบความโลภความหลง ให้ได้เมื่อมาท่านดังเอาท่านไปแล้วท่านนั่งได้สิมีคนไปทำมงทำบุญทำทานตลอดโดยที่บ่ได้ นึกถึง ความ ที่สิ่งที่มันบ่ดีที่เข้ามาโดยที่บ่คิดถึงร่างกายของท่านที่เป็นจังได ในกรณีต่างๆมันถ้ามันไปถึงจุดหนึ่งมันก็สิบ่ได้แตกต่างไปจากหลวงปู่แสง เวรกรรมมันนอกจากที่ตกไปในทีมหมอปลาแล้วเนี่ยก็ใส่ทีมหมอปลาเนี่ยคือใส่กิริยากับการจู่โจมเข้าไปเนี่ยมันคือเป็นโจรบด โจรก็ไปปล้นควายเออไปปล้นงัวโจรน้ำมันหมูเนี่ยหมอปลาเนี่ยโจรน้ำมันหมู <laughs> คือบอกหมอปลาเนี่ยโจรไปโจรคือยังโจรไปปล้นงัวปล้นควายปล้นน้ำมันหมูสมัยโบราณเห็นไหม เออใส่ปืนประดิษฐ์เองลูกซองเสียงหักว่าสันอ่ะสามเซนในหินโปะโอ้ยโจรมาแล้วว่าสัน <laughs> ลูกซองสมัยก่อนพี่น้องรู้จักบ่ <laughs> <laughs> ลูกสองยาวสมัยก่อนนี่ลูกสองตาควายสมัยห้าสิบหกสิบปีนี่ ผมเอาไปยิงสร้างอยู่ดงพญาเย็นผมเป็นเด็กหน่อยผมยิงเลยเลยยิงไรมันสร้างมันเข้ามาอันอันอันบ้านยิงเสียงหักเสียงหักคอเสียงหักลำกล้องเสียวลูกเขาเนี่ย <laughs> ได้ยินจากนี่ไปฮอดเซเว่นพุ่นนะพี่น้องเอ้ยยืดดงดังปอกกะทิพูดละซ้ำสามเซนสี่เซน <laughs> ว้า นี่เรื่องจริงพี่น้องนี่แหละหมอปลานี่ก็คือ ไปวัดไปวานี่เฮ็ดคือยังติไปปล้นน้ำมันหมูนี่ <laughs> เฮ็ดคือยังติไปยามใส่เมียเขานี่อ่าปั๊บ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  <laughs> นี่แหละผลมันเฮ็ดอีหยังที่บ่มีสติข่าวกองบ่เต็มร้อยผลลัพธ์มันได้เป็นจังซี่เสียทุกฝ่ายหลวงปู่แสงกับเมียมานี่พระที่อุปถัมภ์กันมานี่ก็ถูกเพ่งเล็งและก็ต้อง เป็นบาป เลยว่ามันจะบาปแต่หมอปลาที่พระอุปถัมภ์ก็บาป นี่นี่พี่น้องป้องไป ฉะนั้นก็ สำนักพุทธมันไปยุบแม่มันใส่บ่น่ะเออมันคือว่าไปตรวจทันวัดนั่นวัดนี่เนี่ย ถ้ามันขี้ข้านก็ยุบซะแต่ มีสิแตกยังรับกินเงินดงเงินเดือนหรอเพราะทำการทำงานมันเป็นอะไร นี่ไปสลอสแลงท่านสิพระผู้ใหญ่สิวิ่งเต้นบ่อ่าอ่าอ่าสำนักพุทธบ่เออสิวิ่งเต้นเรื่องพระสิเป็นอันอันอันเจ้าสิเป็นพระครูบ่เป็นเจ้าอาวาสบ่ อ่าสิเป็นพระชั้นราชชั้นเอ่อพระชั้นราชบ่ชั้นสามัญชั้นราชบ่เออเป็นพระทุงอ่ามาอุดหนุนจุนเจือแลนเต้นอีกประเด็นหนึ่งบ่มันถึงจะเร็ว นี่สำนักพุทธต่อไปนี่สำนักพุทธเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวของกับ ศาสนานี่แหละ ต้องหาทางป้องกันแม้แต่ก็สิเฮ็ดเหรียญน่ะ เฮ็ดเหรียญแต่ละรุ่นละรุ่นละรุ่นเนี่ยผมจำไม่ได้รุ่นโพดพ่อโคตรแม่ยังมันนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเปล่า เนี่ยแหละ พระไผสิเฮ็ดเหรียญหยังก็ตามต่อไปนี่ผมแนะนำนะ แนะนำสำนักพุทธแนะนำ เกี่ยวกับที่ดูแลศาสนาไผสิเฮ็ดเหรียญนั่นเหรียญนี่เหรียญเทพเทวดาเหาะหรือเทพเทวดาศักดิ์สิทธิ์เงินล้านเงินแสนแสนจากวัดวัดใด ต้องขออนุญาตจากสำนักพุทธก่อนมันสิบ่ได้วุ่นวายมันสิบ่ได้ไปเฮ็ดให้พระเกจิมันสิเฮ็ดระเบียบมีระบงระเบียบของศาสนาของพระเกจิอาจารย์ รักษาพระเกจิเฮาไว้ถ้ากราบโดนโดน เลือดย่างหน่อยสิเฮ็ดแต่ละรุ่นละรุ่นต้องได้รับความอ่าสิเฮ็ดคือหลวงปู่แสงเฮ็ดเหรียญขึ้นมานี่ต้องได้รับความเห็นชอบจากพื้นที่อ่าปัญปัญจายังก็เออยังก็อันพ่อวัดแม่วัดนำ มีลายเซ็นหลวงปู่นำมีลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านมีลายเซ็นกำนันมีลายเซ็นอบต มีลายเซ็นอสมอย่างนี้ถึงเฮ็ดได้ สั่นตัวอันนี้ไผสิเฮ็ดแม่มแล้วไปเฮ็ดอยู่พุ่นได้อนุญาตจากท่านแล้วก็มาบอกว่าเฮ็ดบ้านนั้นบ้านนี้รวยอยู่ตึมตึมจะมันเข้าวัดจักบาท นี่หลวงขอให้หลวงปู่แสงนี่เป็นองค์สุดท้ายในในการแก้ปัญหาตรงนี้เด้อพี่น้องป้องไปอ่าต่อไปต้องมีระเบียบแบบแผนฮ้อนพี่น้องอัดทั้งนี้ว่ามีพัดลมทาง <laughs> มืออื่นอัดทั้งเก่าคนน่ะเนาะ <laughs> เนี่ยหาฮ้อนฮ้อนอ่ะคลิปนี้ก็มีสำนี้แหละครับมันฮ้อนคักฮ้อนคักบ่พัดลมกับบ่ถึงบักไก่อัดเข้ามาแก่ห้องพุ่น <laughs> เออมาเว้าเรื่องปลาเรื่องเจ้าแต่เนาะก็ฝากไปถึงสุไฟน่ะไอ้คำมูนี่ผมก็เหมือนแนะนำในการที่เฮ็ดเหรียญแต่ละเหรียญละเหรียญของวัดใดก็ตามเกี่ยวกับเกจิอาจารย์เนี่ยมันต้องมีอ่าได้รับความเห็นชอบจากชุมชนหมู่บ้านนั้นเช่นอ่าอ่าเช่นเนาะผู้อ่าเขาเอิ้นอย่างว่าทายกทายิกาอยู่ในอยู่ในวัดหลวงพ่อน้ำผู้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 ที่เกท่านเกจิอาจารย์น้ำผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตจังซี่อสมให้เขามีร่วมเห็นน้ำมีหลายเส้นมาเฮ็ดได้เด้อเข้าวัดจังซั่นจังซี่ทำบุญมันต้องมีระเบียบแบบนี้อันนี้ไปไปจะเฮ็ดแม่มันหมดเออแต่ที่เฮ็ดกับผู้กับเขานั่นเลี้ยงของเขาแต่ว่ามีถ้าเฮ็ดนอกกันนอกวัดนอกวาเลี้ยงเขาถ้าเฮ็ดรูปพระองค์นี้แล้วพระองค์นี้มีมีที่พำนักก็อยู่วัดนั่นวัดนั่นวัดนี้วัดนี้บ้านนี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้มันต้องขอมันต้องรับความเห็นชอบคือผมว่าจากชุมชนอ่าอ่าจากชุมชนจากหลวงพ่อจากทายกทายิกาอ่าต่างๆจากผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตตัวแล้วก็จากสำนักพุทธพร้อมเปรตมันจะอยู่ไสวันนี้เออ <laughs> จะมีหน้าที่อย่างสำนักพุทธผมไปเบิ่งแล้วก็โอ้ยก็บ่เห็นก็ก็ฮู้แล้วว่าสำนักพุทธมีหน้าที่หยัง <laughs> เอาคลิปนี้มีเท่านี้ครับฝากมาเว้าให้ฟังสุขุสุคนคลิปนี้มีเท่านี้แล้วครับพอกันคลิปหน้านะครับผมขอมีความสุขสุขสุขคนครับฮ้อนครับฮ้อนเนี่ยครับผมมีพัน